ถั่วฝักยาวหนึ่งถุง
ถั่วฝักยาวไม่มี
เราไม่เป็นไรกันเอาผักกาดดอง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ
ห้าโล
อ่าเมืองตลุงผักสดนะครับ
ไม้หนึ่งปี๊บ
แป๊บนึงค่ะ
หน่อไม้นี่เอาตัวไหน
หน่อไม้เอาหน่อไม้ไหน
หน่อไม้ที่เป็นแกงลาวอ่ะ
เป็นหนอ
หน่อไม้ต้น
ต้นเหรอหน่อไม้ต้น
ปี๊บหนึ่งปี๊บค่ะ
นะครับ
หอมแดงห้าโล
พี่จัดงานครับ
พริกแดง
ให้เขากำลังจด
เดี๋ยวจะพูดผิดกระเทียมห้าโลจ้ะพริกไทยเม็ดห้าสิบบาท
บรรยากาศทางร้านอ่าวันนี้ครับ ช่วงวันล้างตลาดครับ
พริกแห้งสามสิบ
พริกแห้งพริกแห้งมีละถุงละยี่สิบค่ะ
แห้งพริกก็ เออเอาเอาสองถุงนั้นกระชายหนึ่งกิโลเครื่องพะโล้มีไหม
ขึ้นแล้วก็อะไรนะคะพริกแห้งแล้วก็พริกแห้งแล้วสองถุง
ครึ่ง
เอ่อกระชายหนึ่งกิโลกระชายเป็นนิดหนึ่งสามนะได้แบบแบบ
กระชาย
เนี่ยบรรยากาศที่ร้านช่วงบ่ายๆครับ
ชายหนึ่ง
น้ำในน้ำยานางมีไหม
ไม่มีเลยค่ะ
พวง พวงไม้พะโล้อ่ะใช่ไหมไม้
ใช่ค่ะ
อืม เป็นไม้
เอาวางก่อนแม่
อมดีไหม
ส้มไม่มีครับ อันไหนอันไหนไม่มีก็ติ๊กติ๊กเอาไปซื้อเอง ครับ เดี๋ยวจะจำไม่ได้
ใช่
เอออันนี้ถุงอันหนึ่งของเรา เขียนถุงไว้ด้วยของเรา เขียนถุงไว้เขียนยัง
แครอท แครอทเอาไหมคะ
ตลอดไม่เอาไม่เอาแป๊บนึงแล้วก็ข่าตะไคร้อย่างละมัดข่าอย่างละ
ครับ ขากิโลหนึ่งตะไคร้มัดหนึ่ง
อ่าข่าโลนึงพอไหมไม่พอเหรอ
อ๋อขาสอง
ข่าสองอ่ะใช้หนึ่งมัดเลย
ขนมอะไรก็มีนะคะของดีแล้ว
คะน้าคะน้าหนึ่งถุงกวางตุ้งหนึ่งถุง
เอ้ยงานมาซื้อของพอดีครับ ช่วงจังหวะอ่ากำลังล้างตลาดครับ
เอาหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วจัดเลย อ่ะไปซื้อของก็ได้เดี๋ยวจัดของรอครับ ครับมาทางนี้ครับ เสร็จยังครับ เสร็จยังครับ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อย เอาลง
ต้องยกอ่าโต๊ะขึ้นสูงครับนี่ฮะเสมอเอวเลยครับ เสมอหน้าอกเลยครับ เพราะว่าน้ำเขาฉีดแรงมากครับ เป็นเครื่องฉีดน้ำที่แรงมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ